หากคุณกำลังหาร้านขายเกมคุณภาพที่ซื้อได้ชัวร์ป้าบและมีเกมมากมายทั้ง Steam Wallet หรือเติมเกมออนไลน์ก็สามารถจับจองกันได้ง่ายๆที่ อ่ะ เออว่ะ ยังไม่มีสปอนเซอร์นี่ว่ะ
Like run 'em, run 'em. Run 'em like run 'em, run 'em. Run 'em like run 'em, run 'em.
เอาละครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเกมเมอร์ทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับกับ Zylfelia นะครับผมเออก็วันนี้เราดูหน้าจอนี้นะครับก็แปลว่าเราไม่ได้มาเล่นเกมแน่นอนครับแต่วันนี้เราจะมาทำอย่างอื่นนะฮะที่มีประโยชน์ต่อสังคมนะครับผมเออก็นี่อยู่ในหน้าของเว็บ Infestation Thailand นะครับผมอ่าก็นี่ครับผม นี่เลยครับ Infestation Prize Pool Set นะครับผมอ่าเซตที่ห้าแล้วนะครับอืมสุดยอดอาวุธตำนานนักรบ Airport Legend กันเลยทีเดียวโอ้โหขนาดนั้นเลยไหนมาดูกันบ้างว่าในนี้มันคืออะไรครับผมก็อ่ากล่องนี้ก็คือเป็นเหมือนกับกล่องสุ่มของนะฮะกดแล้วก็จะได้ของนู่นนี่นั่นนะครับนี่อะไรรายชื่อของนะครับก็จะมีนี่ครับ crossbow นะครับผมเป็น Airport Legend crossbow นะครับผม โอ้กดทีนึงได้สามอันเลยเนี่ยโอ้เจ๋งๆอันนี้อะไรปืนสั้นอ่าปืนพกนะครับผมอันนี้กล่องโอ้ยกล่องสวยว่ะ เออนี่ครับสิ่งที่เราอยากได้ครับ Airport Legend คาตานะ คือคือเป็นคนที่ชอบใช้ดาบคาตานะมากครับเวลาอยู่ในเกมนี้ก็ใช้แม่งแต่ดาบคาตานะ <laughs> ต่อมา antibiotic ครับเก้าอันนะครับนี่บาดาบูมนะฮะอ่าแล้วก็โล่แล้วก็อะไรอะ Shank Recipe Shank Recipe ก็เป็น blueprint นะครับผมเป็นเอาไว้ craft ของในเกมนะ Shank Recipe ก็คืออ่ากรรไกรนะครับผมกรรไกรแทงเร็วมากจริงๆแทงเร็วมากแต่แทงก็เร็วอ่ะเออแทงซอมบี้สองสามทีก็ตายแล้วถ้าแทงหัวนะอ่าอ่าซึ่งซึ่งกล่องนี้นะฮะรายได้ทั้งหมดนะครับที่ได้จากการเปิดกล่องเนี่ยนี่ได้จากการเปิดกล่องนะครับสองล้านเก้าแสนสี่หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยยี่สิบบาทนะครับนี่คือยอดของวันที่ยี่สิบสามนะฮะเออคือเขาจะเอายอดเงินทั้งหมดที่ได้มาเนี่ยไปสนับสนุนทบทุนในรางวัลแชมป์เกม Infestation รายการ อี เอ็กซ์ แอล นะครับสองพันสิบห้า โอ้ จัดโดย Unity กับ ASUS นะครับผมอ่าเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์เราไม่ได้พูดถึงนะครับผม <laughs> ครับผมเออก็คือเปิดกล่องแล้วก็จะได้นะครับผมได้ปืนพวกนี้มานะครับแล้วก็เห็นเขาบอกว่าไอ้ปืน crossbow เนี่ยไอ้หน้าไม้เนี่ยมันจะมีคุณสมบัติพิเศษนะอ่าไหนดูซิ โอ้ reload time ศูนย์วิยิงยิงโหด reload ไม่ต้องอืมน่าจะเป็นแบบว่ายิงแล้วแบบไม่ต้อง reload ยิงแล้วกด reload แล้วขึ้นเลยมั้งเออแดริวยังไง <laughs> ดู Walking Dead มากไปแล้วพี่เออเสริมความแรงระดับตำนานกิจกรรมพิเศษตามล่าหาปืน เอ อาร์ สองพันหก Airport Legend อืมนี่คืออะไรเอ่ย ติดตามรายละเอียดได้เร็วๆนี้อ๋อคือไม่มีในกล่องแต่ว่าอาจจะอาจจะเป็น เหมือนแบบของแถมนะหรือไม่แน่ใจเหมือนกันอาจจะเป็นแบบเออมาลุ้นอีกรอบหนึ่งสำหรับคนที่เปิดกล่องไปนะผมโอเคครับเราไปเปิดกล่องกันดีกว่านะอยู่ไหนวะเปิดกล่องไหนอ๋อตรงนี้ใช่ไหมเปิดเลยครับปึ๊บอ่าเด้งมาอีกหน้าหนึ่งฮะ โอเคครับผม กล่องแล้วพอ Airport Legend นะครับเหลืออีกสิบสองวันสี่ชั่วโมงสามสิบเจ็ดนาทีเก้าวินาทีครับผมอ่ะเปิดกล่องซะหน่อย ไหนดูสินี่ ไอ ดี Zylfelia ครับผม พร้อมนะครับพร้อมนะครับทุกท่านเราจะร่วมลุ้นระทึกไปด้วยกันเปิดตกลงตุ้ง ปึ๊ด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 ดึงโอ้โหอันแรกก็ได้ ไปไปเลิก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  <laughs> เฮ้ยไม่ไม่เอาคาตานะด้วยอยากได้คาตานะอยากได้คาตานะ อยากได้คาตานะก่อนจะเอาคาตานะ แล้ว <laughs> ปืนมาอีกแล้ว เฮ้ยไม่เอาอันนี้จะเอาคาตานะ โอมคาตานะจงปรากฏ จงปรากฏออกมา เลื่อนขึ้นไปดิ โอเคครับ ขวดยาครับแอนติไบโอติกนะฮะอ่าโอเคต่อ จะเอาดาบครับจะเอาดาบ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 อืมจะเอาดาบ หลายคนนะดูคลิปอยู่อาจจะสงสัยนะทำไมไม่เอากล่องวะคือคือไม่ได้อยากได้กล่องครับอยากได้ดาบนึกออกปะคือจะเอาดาบ ที่ต้องการจริงๆคือดาบเว้ยดาบอะดาบแล้วได้ดาบ เอามาทำไมเนี่ยโล่เปิดใหม่ครับ ดาบดาบจงปรากฏออกมาอือดาบนิดเดียวเนี่ยนิดเดียว ไม่ยอมครับไม่ยอมครับณจุดจุดนี้ครับณจุดจุดนี้ครับเราต้องไม่ย่อแถว โอ้ <laughs> ได้มาหลายอันแล้วนะเว้ยคือจะเอาดาบเฮ้ยอะไรเนี่ยเปิดสิบฟรีหนึ่ง คุณมีศูนย์สิบเปิดฟรีต้องเปิดอีกสามกล่องให้สิบเพิ่มเฮ้ยจริงไหมเนี่ยเปิดอีกสามกล่องเหรอมาไหนเอาเซ็กสามกล่องมันต้องได้ดาบบ้างเหรอวะ ไหนดาบ ดาบจงออกมา ผมว่าเรา เราต้องมีแท็กติกในการเปิดแล้วฮะ เราลองลองเลื่อนเลื่อนเมาส์ครับลากเมาส์จากขอบนี้ครับเออเลื่อนเลื่อนเลื่อนเอาใหม่ใหม่ลากเมาส์จากขอบนี้ไปขอบนู้นไปขอบนู้น โอ้โหยากไปเลื่อนคงลงล่างนะอืมตรงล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 งจะถึงมุมแล้วจะถึงมุมอีกนิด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 เออถึงแล้วครับ มาแน่นอนครับดาบดาบของเราครับดาบต้องมาครับต้องมาจะจุดจุดนี้ไม่มาไม่ได้แล้วดาบ อ๋อ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไหนไหนดาบดาบดาบมันจะต้องมีดอเด็กสระอาบอใบไม้นี่มีดอเด็กตรงนี้ครับดังนั้นเราต้องต้องวนครับวนวนก่อนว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 นไปกดตรงหัวเด็กอืมกดตรงหัวเด็กแล้วตกลงตรงไหนดีวะขอบนี้แล้วขอบนี้ขอบนี้กดขอบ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 ป้าบเข้าให้ครับดาบต้องมาแน่นอนเล่นไสยศาสตร์ขนาดนี้ไม่มาไม่ได้แล้วนะจุดจุดนี้ครับ เฮ้ยดาบอ่ะเฮ้ยไหนดาบอ่ะ ไหนดาบไหนดาบ โหโคตรเซ็ง นะอ่ะมีสิทธิ์เปิดฟรีหนึ่งสิครับอ่ะไหนลองซะหน่อย เฮ้ยชึบ เปิดฟรีเนี่ยมันต้องได้ดาบอ่ะจริงๆว่ะ ไม่มาไม่ได้แล้วอ่ะไม่มางอนมามา ปืนอีกแล้ว จะเอาดาบได้ดาบแล้วเลิกจริงๆจริงๆได้ดาบแล้วเลิกเปิดแล้วพูดอย่างนี้ทีไรไม่เคยได้เลยเว้ยจริงๆ ดูดิเนี่ยแม่งข้ามเอาใหม่ครับ มันต้องได้ดิวะดาบอะดาบดาบดาบ โอ้โหโลเอาใหม่ครับเปิดอีกเปิดอีกเปิดอีกความโลภเข้าครอบงำอย่าได้ดาบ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 จะเอาดาบจะเอาดาบดาบมาแล้วครับ ในที่สุด อ๋อได้ดาบแล้วนะฮะโอเคครับผม แม่ได้ดาบแล้วเดี๋ยวไปไปลองปืนกับดาบดีกว่าไหนเขาบอกว่าเจ๋งนักเจ๋งหนาไปลองกันเลยครับผมเอาแล้วสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเกมเมอร์ทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เข้ามาในเกมแล้วนะครับผมก็นี่ครับผมนี่คือหน้าตาของเจ้า crossbow นะครับที่เราได้มาเมื่อกี้นะครับผมเป็น Airport Legend Crossbow นะครับส่วนส่วน scope นี่คือเอามาติดเองครับผมมันเป็น อ่า เรียกได้ว่าเป็น sniper ราคาถูกนะครับผมสามารถหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นนี่ครับผม Airport Legend บี เก้าสาม อาร์ นะครับผมติดเลเซอร์ได้ด้วยเลเซอร์นี่ก็มาติดเองเหมือนกันครับผมเพื่อความเท่นะครับและความ swag นะครับสำหรับใครที่ดูเกมอื่นๆมามากนะครับผมอาจจะชอบปืนที่มันติดเลเซอร์แบบหนังสมัยก่อนตอนเด็กๆเนี้ย พระเอกแม่งต้องถือปืนติดเลเซอร์แล้วมันเท่มากๆนะครับผมต่อมาก็นี่ครับผมเป็น Airport Legend Katana นะครับที่เราอยากได้อยากได้หนานะครับผมนี่ครับฟันอืม ฟังเสียงทุบพื้นทุบพื้นทุบพื้นอืมเสียงลั่นมากครับโอเคครับผม มาเรามา test ปืนกันก่อนเอ้ยเอ้ยมัน ใส่แป๊บ ต้องเอามาติดตั้งด้วยนะ โอเคติดเลเซอร์นะครับทีนี้เรามาลอง snipe ลอง snipe พื้นบ้านกันบ้างครับ snipe พื้นบ้านนะครับเออเรียกขอขอใช้คำว่า snipe โอท็อปนะครับเป็นเป็นปืน sniper ได้ทำนั่นเองนะครับก็นี่ครับต้องมี rangefinder ด้วยนะครับผมจะได้รู้ว่าระยะเท่านี้เท่านี้ เนี่ยเพื่อความแม่นยำในการเล็งยิงนะครับผม เอ้ยอยู่นิ่งๆขอส่องก่อนหนึ่งร้อยสามสิบหกเมตรนะครับผม นะครับหนึ่งร้อยสามสิบหกเมตรต้องเล็งเอาขยับขึ้นมานิดนึงเอ้ยอย่าก้มอย่าก้ม จึกไงครับโอ้โหโคตรอืมมัน มันมันมันเท่มากๆไหนแล้วตัวต่อไปตัวต่อไป ตัวต่อไปครับผมตัวต่อไปครับอยู่ไหนเอ่ยนั่นไงตัวนั้นตัวนั้นเหยื่อลมเหยื่อลม เหยื่อลมครับ ตัวนี้เก้าสิบกว่าเมตรนะครับผมไม่ต้องเล็งสูงมากครับยิงได้ปั๊บอ้าวโดนไม่โดนอืมนี่ฮะ นี่ครับผมแล้วอ่า option เสริมของปืนนี้ครับจะมีผล ทำให้เรา reload ได้แบบ แบบไม่ต้องไม่มีเวลาเวลา reload อะยิงปับปับปับเนี่ย reload เองเลยเว้ยคือนี่คือไม่ได้กด reload เนี่ยมันเข้ามาเองเว้ยเนี่ยยิงให้ดู ยิงยิงยิง ยิง ยิงเนี่ยเข้ามาเองเลยยิงยิงต่อยิงต่อเห็นปะ คือถ้าเป็นปืนธรรมดาเวลา reload มันจะช้านิดนึงเว้ยอ่ะเนี่ยเจ๋งมากบอกเลยไปหากดกันซะนะเออสนับสนุนของไทยนะครับผม นี่ครับลองตัวนู้นครับก่อนอื่นก็ต้องหาหาระยะก่อนนะครับไอตัวนั้นหนึ่งร้อยสามสิบไม่ใช่ดิไม่ใช่หนึ่งร้อยสามสิบ ต้องชี้ให้โดนตัวครับแล้วมันจะขึ้นระยะที่แท้จริงของตัวนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเดินเลยเห็นปะมันเป็นมันเป็นพื้นตรงนู้นเว้ยต้องชี้ให้โดนตัวแล้วเราจะรู้ระยะของมันนะครับ อ่าร้อยสามสิบก้มหมอก้มหมอ ขยับขึ้นไปหนึ่งคลิกครับหนึ่งคลิกหนึ่งคลิกหนึ่งคลิกขยับขึ้นดิเมาส์เนี่ยเมาส์ขยับขึ้นจึ๊บอ้าวว้าว เอาใหม่ ขยับขึ้นหนึ่งคลิกขยับซ้ายขยับขวาแม่งเมาส์เมาส์เลื่อนเออนั่นแหละกลางหัวครับไอ้นี่อีกตัวหนึ่งครับเพิ่งเกิดมาครับไหนไหน ขยับขวานิดนึงลูก ขยับขวานิดนึงอ้าวโดนเหมือนกัน <laughs> โอเคครับเราต่อไปเรามาลองอันนี้กันบ้างครับผม ไหนดูซิว่าปืนที่เราได้มาเมื่อกี้มันจะเท่ขนาดไหนนะครับผมอ่าขอเปลี่ยนปืนก่อนนะครับอ่าถืออันนี้มาครับอ๋อเลเซอร์หลุดอีกแล้ว เอาเลเซอร์ไปติดใหม่ก่อน อะชึบอ่าติดแล้วครับไปครับถือดาบกับปืนวิ่งเข้าไปครับ ไปโรมรันฟันข้าศึกกันดีกว่านะครับผม นะฮัลโหลฮัลโหล อยากรู้เหมือนกันว่าปืนมันจะแรงขนาดไหนนะฮะแต่จริงๆ game นี้ยิงนัดเดียวก็ตายอยู่ดีปะวะ ยิงเข้าหัวนัดเดียวก็ตายแล้วมั้งใช่ไหมเออแต่ถ้าเกิดเป็นอาวุธสั้นอ่ะยิงต้องตีหัวสองทีมั้ง เนี่ยถ้าเป็นดาบเนี่ยต้องตีหัวสองทีแต่ถ้าเป็นปืนอย่างเงี้ยปืนอย่างเงี้ยปืนอย่างเงี้ย ที่ต้องวิ่งเข้ามานี่ไม่ใช่อะไรนะกลัวยิงไม่โดน นี่ต้องวิ่งเข้าไปอย่างงี้ครับวิ่งเข้าไปฮัลโหลเฮ้ยเดี๋ยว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 เล็งอยู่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 โอ้โห แม่ แม่แม่งอยากจะจับวาง นี่จะวิ่งกับปืนไปจ่อหัวได้วิ่งเข้าไปแล้วนะครับอ่าไหนลองใหม่ลองใหม่ ไหนไหนมีตรงไหนอีกนั่นไงนั่นไงไหนลองยิงระยะไกลบ้างครับ โอ้ยเมาส์เมาส์สั่นเมาส์สั่นปุ้งโอ้ยไม่โดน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 เดี๋ยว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  หมดแม็กหมดแม็ก โอเคครับเรามาลองดาบกันบ้างนะครับผมนี่คือดาบที่เราได้มาเมื่อกี้นะครับ ดูไงเนี่ย ดูดิเท่อะดูลายดิลายลายตรงมืออะโอ้โหเท่สัส ไปครับคุณผู้ชมครับ เราจะไปทุบหัวซอมบี้กันนะครับ จริงๆเวลาใช้ดาบต้องเล่นแบบนี้เว้ยคือแม่งเฮ้ยเสียงอะไรอุ้ยตกใจ ไอ้สองไอ้สองเข้ามาเข้ามาเออทุบหน้าอืมไงวะไงวะกระโดดฟันกระโดดฟันเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าตบกลับไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวใจเย็นๆน้องมาทีละคนพี่สู้สุดใจสิบทิศสิบทิศอืมเก็บตังค์ก่อน จบงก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 เก็บตังค์ก่อน ไหนดูซิในนี้มีอะไรบ้างไหนดูซิไหนดูซิไหนดูซิ ฮัลโหล เก็บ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 ให้หมดเก็บให้หมดเฮ้ยใครวิ่งมาใครวิ่งมาหรือหรือจะไฟ มาไอไอสองไอสองไอสองเอ้ยโดนตีเอ้ยโดนตีเดี๋ยว โอเคครับผม แหม ถือว่าใช้ได้ครับผมก็ตัวรู้สึกว่าตัวดาบจะไม่ได้เพิ่มความแรงมาเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเพิ่มความเท่ขึ้นมาเจ็ดแปดแปดล้านเปอร์เซ็นต์กันเลยทีเดียวโอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่ครับผมก็ต้องเปลี่ยนไปใช้ crossbow กันบ้างนะครับเดี๋ยว crossbow จะเสียใจนะครับเฮ้ยใครมาข้างหลัง อู้เดี๋ยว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 ยิงไม่โดนยิงไม่โดนโอ้เดินอยู่เดินอยู่โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god โอ้มันเยอะกันมาแล้วโอ้จอร์จโอ้ซาร่าโอ้ my god holy mother โอ้ช่วยด้วยมามาณจุดจุดนี้ณจุดจุดนี้ณจุดจุดนี้โอ้โห ไงครับ โอ้คนเทพแบบทำอะไรก็เทพเว้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยยิงอืมไงวะไงวะหมดยังหมดยัง ไหนไหนเมื่อกี้ได้ยินเสียงแวบๆตรงนี้ใช่ไหมมาไฟได้บอกเลยไฟได้ ฮัลโหลน้องฮัลโหล อ่ามาแล้วครับมาแล้วครับนี่วิ่งก่อนวิ่งวิ่งวิ่งเฮ้ยเสียงอะไรวะ ทำไมเสียงมันคำรามแบบดังก้องกุกก้วงอะไรขนาดนั้น โอ้ยซอมบี้สกอตจับมันเนี่ย <laughs> อย่าไม่ไม่นี่ไหนไหนอืมอืมยิงยิงอืมโอ้โหโอ้โหคุณแพะคุณแพะเดี๋ยวคุณแพะเติมเรื่องครับเติมเรื่องครับเติมเรื่องครับหันหันกลับไปยิงครับหันกลับไปยิงครับยิงดิยิงดิพ่อลืมเปลี่ยนปืน <laughs> โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god อือหือยิงไม่โดนยิงไม่โดนยิงไม่โดนอืม อ่านี่ครับถ้าเป็น crossbow ธรรมดานี่ด้องไปนานแล้ว <laughs> เอ่อโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วก็มา test ปืนให้ดูนะครับว่ามันมันเจ๋งมากเลยเว้ยให้นายไปซื้อซะนะเดี๋ยวนี่ถ้าถ้าเกิดยังไม่คิดว่ามันเจ๋งเดี๋ยวติดกล้องยิงให้ดูอีกรอบนึงนะครับผม นี่ครับพวกนายพวกนายดูความเท่ของปืนนี้ครับอืมยิงร้อยนัดโดนล้านนัดแน่นอนครับล้านนัดโอ้โหดูดิดูดิดูดิมันมันแม่นอะไรขนาดนั้นมันแม่นอะไรขนาดนั้นโอ้โหโอ้โหนู่นอีกตัวนึงไอ้นู่นไกลหน่อยครับขยับขึ้นนี่นึงแล้วยิงอือหือไงวะโคตรเท่เลยอ่ะ เอครับก็เห็นกันไปแล้วนะครับว่าปืนนี้ประสิทธิภาพดีขนาดไหนครับสำหรับอ่าสไนโอท็อปของเรานะผมก็ ใครอยากได้นะครับก็ไปจับไปจองก็ได้นะครับไปกดกล่องอะไรก็อย่าเพิ่งขอพูดก่อนได้ไปเราอือหือเออนั่นแหละครับก็ไปไปอย่าลืมไปซื้อกันนะครับผมไปเปิดกล่องกันนะครับ โอเคครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
All that's left is a window to my soul. Come and get it. Come and get it.